เสร็จแล้วจ้ะมะม่วงแผ่นของเรา มะม่วงอกล่องจ้ะ ปอกมะม่วงกวนจ้า หั่นเป็นชิ้นเล็กๆจะได้ไปปั่นหรือว่าไป บดให้ละเอียดจ้ะ เป็นมะม่วงอกล่องแล้วก็มีผสมพันธุ์อื่นนิดหน่อยจ้ะส่วนมากเป็นอกล่องจ้ะก็หั่นเป็นชิ้น แบบนี้ให้หมด เดี๋ยวเราเอาไป ปั่นหรือว่าเอาไปตีให้ละเอียดค่ะ นี่จ้ะมะม่วงที่เราหั่นไว้ เราก็จะมาบี้บี้บี้เราจะไม่ใช้เครื่องปั่นนะคะ ไม่เยอะค่ะ ลองใช้เครื่องนี้ตีดูค่ะใช้ตะกร้อมือตีดูค่ะ ตีให้มันแหลกนิดนึงแล้วเราจะเอานำไปกวน นี่จ้าเราบี้ให้ละเอียดแล้วนะคะตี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 ให้ มะม่วงเราละเอียดแต่ก็ไม่ถึงละเอียดมากอาจจะมีชิ้น มะม่วงบ้างเดี๋ยวเราไปกวนมันก็จะค่อยๆละลายค่อยละเอียดไปเองจ้ะ ใช้ตะกร้อตีก็ได้จ้ะใครมีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นได้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปกวนกันจ้ะ เราก็จะ กวนกันเลยจ้า อย่าใช้ไฟแรงนะคะเดี๋ยวไหม้ กวนไปเรื่อยๆวางมือไม่ค่อยได้นะคะเดี๋ยวมันจะไหม้ลงก้นหม้อ เดี๋ยวมันจะไหม้ก้นหม้อค่ะกวนไปเรื่อยๆจ้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ การกวนมะม่วง ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลได้นะคะตัดเกลือนิดหน่อยก็ได้จ้ะแต่วันนี้แม่ตุ๊กจะไม่เติมน้ำตาลแล้วก็ไม่ตัดเกลือจะกวนแต่มะม่วงล้วนๆ เพราะว่ามันเป็นมะม่วงอกล่องโบราณจ้ะมันจะหวานมาก เราจะกวนแต่มะม่วงจ้า ใช้เวลานิดนึงจ้ะ กวนมะม่วงอกล่องโบราณ มันก็จะไม่มีมะม่วงอย่างอื่นผสมมานิดหน่อยจ้ะ เราจะกวนจนกว่า มะม่วงของเราจะข้นแห้งกว่านี้นะคะข้นเหนียวกว่านี้ กวนไปเรื่อยๆจ้ะมะม่วงก็เริ่มข้นเริ่มเหนียวแล้วนะคะ เราก็จะกวนต่ออีกสักพักเดี๋ยวก็มาดูกัน ตอนนี้ก็มะม่วงเราก็ได้ที่แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะ ยกลงพักไว้ให้เย็นแล้วค่อยจะนำไปตากกันจ้ะ จ้ะเนื้อมะม่วงเราก็จะยุบลงเยอะมากเลยจ้ะ เราก็จะตักถุงพลาสติกแบบนี้จ้ะแล้วก็ใส่ถาดถาดเล็กถาดใหญ่ตามชอบนะจ๊ะเราก็จะตักมะม่วงลงไป ตักมะม่วงที่เรากวนไว้ลงไปจ้ะเราก็คือเกลี่ยให้มันเป็นบางๆเพื่อจะนำไปตากให้มันแห้งค่ะ ตักใส่กระจายกระจายบางๆแผ่นหนาแผ่นบางตามชอบจ้ะแล้วเราตักใส่ถาด เสร็จแล้วจ้ะเดี๋ยวเราไปนำไปตากกัน ก็จะประมาณนี้จ้า มะม่วงแผ่นก็แห้งแล้วจ้ะ แห้งแล้วจ้ะพี่น้องของมะม่วงแผ่น ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาพับๆเก็บไว้จ้ะ เราจะพันๆแบบนี้จ้า ก็จะได้ประมาณนี้จ้ะ เก็บไว้กินหลายวันจ้า เก็บไว้กินหลายเดือนเลยจ้ะ เสร็จแล้วจ้า มะม่วงอกร่องแผ่น มะม่วงกวน มะม่วงอกร่องกวน มะม่วงแผ่นจ้า เสร็จแล้วจ้า
Time will, time will, time will.